ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะทุกคนก็คือเราก็อยากกินราดหน้าราดใจ คืออยากกินมานานแล้วแหละทุกคนอุ้ยหยุมกันกับผัวทีไรน้ำหนักไม่ลดสักทีค่ะแล้วก็น้ำหนักขึ้นตลอดค่ะ มันเครียดอะเนาะ ราดหน้าก็จะเยียวยาทุกสิ่งเองค่ะ วันนี้เราก็จะทำอาหารที่มันอร่อยอร่อยปลอบใจตัวเองนะทุกคนมีสิ่งเดียวที่ปลอบใจเราได้ดีที่สุดก็คือกับข้าวนั่นเองทุกคน คือเราอยากกินราดหน้าก็คือจัดมาเลยจ้าจุกๆหม้อใหญ่ๆนะวันนี้จะทำราดหน้าเส้นหมี่เนื้อหมักนะทุกคนเนื้อหมักก็คือหมักไว้แล้วเรียบร้อยเนาะก็จะทำน้ำซุปน้ำอะไรผักเผือกอะไรเราก็ไม่มีเราก็จะเอาเท่าที่มีนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเนาะกินเท่าที่มี เมื่อวานเจอมรสุมลูกใหญ่เบลก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้จากพี่ FC ทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ทั้งในคอมเมนต์ต่างๆ ก็ถ้ามีเตือนสติให้กำลังใจอะไรแบบนี้ทำให้เบลคิดได้หลายอย่างเบลก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังมีพี่ๆอยู่ข้างๆเนาะยังไม่เหงาเลย แต่ว่าเบลเองก็ไม่ถอยแน่นอนเบลก็จะ ฮึดแล้วก็ลุกขึ้นสู้อย่างที่เบลเคยทำเนาะเบลเองอะอยู่ที่นี่มันก็ค่อนข้างลำบากนะทุกคนหัวเดียวกระเทียมลีบนั่นแหละ ถ้ายามรักกันอะไรก็ว่าหวานไปหมดอะไรก็ดีไปหมดทำอะไรเขาอยากได้อะไรอยากทำอะไรเขาก็ตามใจไปหมด เวลาที่โมโหมานู่นนี่นั่นมา มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็เราก็เหมือนตัวคนเดียวเนาะความรู้สึกนี้หลายคนที่ยังไม่เจออาจจะไม่เข้าใจเบลเองที่พูดไปเบลก็ขออภัยสำหรับใครที่แบบ ไม่เข้าใจความรู้สึกเบลเนาะเบลเองอะไม่อยากพูดเรื่องครอบครัวหรืออะไรหรอกแต่ว่าบางทีสิ่งที่เบลเจอเบลอัดอั้นตันใจนะทุกคนก็ยังคิดว่าพี่ๆทุกคนอยากจะรับฟังเบลไม่ได้พูดให้ทุกคนเกลียดใครหรือว่าอะไรยังไง แต่บางทีเขาก็ ทำกับเบลมากเกินไปเนาะมันจุกอยู่ในอกนะทุกคนมันจุกมากเลยนะยิ่งจะเห็นแบบนี้คือจะแกล้งเราเหรอหรือว่าจะอยากให้เราแบบยอมเขาเหรออะไรอย่างเงี้ยมันหมดยุคที่จะยอมแล้วมันหมดยุคที่จะมาแบบว่าเล่นตลกแล้วอะคือมันไม่ควรเล่นตลกอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเบลเองก็พยายามตั้งสติตัวเองนะยิ่งเจอสถานการณ์แบบนี้มันยิ่งเหมือนการบีบบังคับเรามากขึ้นนะแต่เบลอะมองหน้าลูกทุกครั้งที่ยังโมโหเวลาที่โมโหเบลก็มองหน้าลูกแล้วลูกอะเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเราก็ทะเลาะกันสองคนถูกไหมเบลก็ทะเลาะกันกับผัวสองคนผัวก็ยืนการที่จะโมโหนู่นนี่นั่นแล้วลูกก็ ไม่รู้อีหนูอีหนีอะไรเลยเนี่ยเบลเป็นตัวเบลเองที่ยังเงียบแล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไรเบลเองจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ข้างในทุกคนรอให้เบลพร้อมถ้าเบลกลับไทยก็เหมือนที่พี่ๆหลายคนแนะนำนะถ้าเบลกลับไทยจริงๆอ่ะ เบลต้องพร้อมหลายอย่างถ้าเบลจะเอาลูกไปด้วยเบลต้องพร้อมในการบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยเบลต้องมีพร้อมทุกอย่างที่จะ support ลูกตอนนี้ใช่มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เบลจะต้องไปเบลก็ได้แต่เงียบไว้ก่อนเพราะว่า กฎหมายของประเทศอิหร่านก็คือค่อนข้างจะ support ผู้ชายมากๆคือเขาไม่ไอ้นี่เอื้ออำนวยกับผู้หญิงเท่าไหร่ผู้หญิงก็คือถ้าเราเลิกลากันไปเราจะไม่มีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราจะไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องถอดใจจากลูกเบลเองก็ถอดใจจากลูกไม่ได้หรอกแล้วลูกเบลจะอยู่อย่างนี้จะอยู่ได้ยังไงมันก็ต้องเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ว่าเบลก็รอให้พายุลูกใหญ่ที่อยู่ในใจเราสองคนเนี่ยมันหมดลงไปซะก่อนเบลเองก็จุกเขาเองก็จุก มันก็จุกทั้งสองคนคือเขาพูดมาเบลก็ตอบกลับเขาพูดมาเบลก็ตอบกลับคือเราหยุดที่จะตอบไม่ได้ทุกคนมันคือมันพูดอะไรก็มีแต่เอาตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวอ้าวมาเอาตัวเองฝ่ายเดียวกูก็ต้องพูดบ้างละวะคือก็ต้องปกป้องสิทธิตัวเองอ่ะไม่ปกป้องไม่ได้ค่ะคุณก็จะมาโอ้ยคุณก็จะเอาแต่ตัวเองอ่ะฉันก็ตายสิคะไม่ได้ค่ะเบลก็พูดเลยค่ะนางก็แบบ จุกไปเลยเราก็จุกไปเลยพอกลับบ้านมาจะทำยังไงเหมือนเด็กล่ะคราวนี้เหมือนเด็กที่ทะเลาะกันเหมือนกับว่าจะเอาชนะเอาชนะก็เอาไปสิเบลก็เล่นตามเกมค่ะเขาเอาชนะไปเบลก็คุณมาแบบนี้ฉันก็ไปได้อีกทางคุณอย่างนี้ฉันก็ไปอีกทางค่ะมันคือการบีบบังคับให้อีกฝ่ายจนมุมก็เราไม่จนค่ะเราไม่จนค่ะเราไปได้ต่อค่ะคือคุณก็สอนเรามาหลายอย่างนะคะรู้จักไหมคะสอนจระเข้ว่ายน้ำเบลก็เรียนรู้นะทุกคนเรียนรู้ที่จะอยู่ตรงนี้
การเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆแหละทุกคนเบลก็จะพยายามอยู่ที่นี่ให้ได้แล้วก็พยายามอยู่กับลูกให้ได้แล้วก็จะใช้ชีวิตด้วยตัวเองเนาะมันไม่ยากหรอกถ้าเราจะใช้ชีวิตด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ยากเลยเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆทำไมเราจะทำไม่ได้เนาะถ้าเป็นทุกคนเจอสถานการณ์อย่างเบลน่ะทุกคนจะทำยังไงเอาจะตั้งสติจะไหมจะยังไงสิ่งแรกที่นึกถึงก็นึกถึงบ้านก่อนถูกไหมเบลก็นึกถึงบ้านเหมือนกันแต่ว่าพอนึกถึงแล้วลูกล่ะคือถ้าลูกไปอย่างเงี้ยแล้วลูกก็จะคิดถึงพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยบ้านก็นี่ก็เป็นบ้านเกิดเขาเบลคิดสองอย่างนะในความรู้สึกเบลตอนนั้นเบลก็คิดสองอย่างในใจเบลนี่อู้ใจเบลไปแล้วไปขึ้นเครื่องบินไปแล้วค่ะไปอยู่นู่น อยู่บ้านเกิดแล้วค่ะอยู่ขึ้นเครื่องบินไปอยู่กับแม่แล้วใจเบลนะแต่เราก็ลูกอะเนาะลูกเนาะเราก็ทิ้งไปไม่ได้เราก็เลยแบบเบลก็เลยตั้งสติเมื่อวานตั้งสติแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำเองก็ได้ไม่ได้มีปัญหาหรอกเราก็ไปเดี๋ยวเราลงคลิปเราลงช้านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ไปแล้วก็พอได้มาแล้วก็อะไรเงี้ยพอกลับบ้านมาแล้วก็มาจุกอีกจุกอีกคราวนี้โอ้ยทุกคนเอ้ยแล้ววันที่เบลทำกับข้าวอยู่นะทุกคนวันนี้ก็ไปทำราดหน้าใช่ไหมวันแรกก็ไม่คุยกันนู่นนี่นั่นหลายอย่างเบลก็เงียบเงียบไม่พูดไม่จาเบลก็อยู่กับลูกเล่นกับลูกไปพอวันนี้ใช่ไหมพอวันนี้วันต่อมา เบลก็ทำกับข้าวก็ลงคลิปไปเรื่อยเนาะก็จากอินเทอร์เน็ตของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเราก็ลงคลิปไปเรื่อยพอรอบบ่ายปุ๊บเห็นแต่ผัวนั่นเดินมาทุกคนเดินมา การจับมือที่อิหร่านก็คือมันเป็นการคำว่าขอโทษนั่นแหละนางก็ยื่นมือเข้ามาแล้วก็เหมือนอมยิ้มแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็จะมาจับมือแต่ว่าเบลไม่จับค่ะเบลไม่จับค่ะทุกคนใครจะว่าเบลเห็นแก่ตัวก็ช่างแต่ว่างานนี้เบลต้องเอาให้มันเด็ดขาดโอ้ใจกูฮักปานนี้มึงไปเอาผู้เฒ่าผู้แก่มายกขันหามาย่อเอาใจกูโลดค่ะโอ้ทุกคนมันจุกนะยิ่งจะมาเจอแบบโอ้ยจะมาเล่นตลกอะไรคะแล้วคือทะเลาะกันพูดคำแรงๆใส่กันเสียหายว่าเราอย่างหมาเลย คือแล้วก็จะมาอันเนี้ย ตบหัวแล้วลูบหลังเหรอเขาเรียกงี้ไหมตบหัวแล้วลูบหลังเหรอขอโทษนะมันได้เบลก็อยากให้ครอบครัวของเบลอะสมบูรณ์แต่ว่าคุณจะมาแบบ งี่เง่าแบบนี้แล้วก็จะมาขอโทษเงี้ยคือคุณก็ต้องพิจารณาตัวเองก่อนไหมว่าคุณขอโทษควรขอโทษตอนไหนตอนนี้ใจเบลยังไม่เย็นนะใจเบลยังร้อนอยู่ คือมันไม่ควรทำแบบนี้แล้วก็จะมายื่นมือขอโทษเบลขอเวลาหน่อยเถอะเบลขอเวลาให้ใจถึงเรื่องมันจะไม่เป็นไปตามที่หวังหรือว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ความผิดอะไรก็เบลจะน้อมรับเอาหมดแหละความผิดนี้พูดตรงๆเลยแต่ว่ากับเบลทำแบบนี้กับเบลคือมันมากเกินไปนะไหนไฟไหนนู่นไหนนี่ไม่ควรทำแบบนี้เลยถึงจะโกรธแค่ไหนก็ไม่ควรทำควรเป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้ไม่ควรพูดมากไม่ควรพูดแบบนี้กับเบลไม่ควรทำแบบนี้กับเบลเลย พูดไปนี่ก็แบบจุกอยู่ในอกเลยนะทุกคนคือใครจะว่าเบลเห็นแก่ตัวไม่รับคำขอโทษก็เบลไม่ว่าเลยจะว่าอะไรให้เบลเบลก็ ขอน้อมรับเลยแหละทุกคนจริงๆนะ แล้วแบบลูกล่ะอะไรล่ะเบล ก็ยังอยู่กับลูกตรงนี้ยังไม่ได้ไปไหน เบลรอให้เขาคิดได้ ก่อนว่าเขาจะคิดแบบไหนอะไรยังไง แต่ในความรู้สึกเบลคือเบลเปลี่ยนแล้วเบลระแวงไปแล้วอ่ะทุกคนเบลหวาดระแวงที่จะแบบ ที่ต้องใช้ชีวิตแบบไหนว่ามันถึงจะดีเขาทำให้เบลเปลี่ยนเองนะเบลไม่ได้เปลี่ยนนะ
ทุกคนก็รู้ว่าเบลรักผัวแค่ไหนรักเขาเบลก็พูดตลอดว่าเบลรักเขาเบลยอมทุกอย่างแต่ครั้งนี้ว้าวทำให้เบลแบบคิดได้เลยว่าเบลต้องรักตัวเองมากขึ้นค่ะเบลต้องอยู่ให้ได้เพื่อลูกเราค่ะเบลต้องรักตัวเองต้องแบบเก็บหอมรอมริบเพื่อตัวเองค่ะไม่ใช่เพื่อคนอื่นแล้วคราวนี้มันเปลี่ยนไปตั้งแต่เขาทำนี่แหละทุกคน
คือเราก็ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดี เขาก็ช่วยเราบ้างแต่บางที เวลาเขาโมโหหรือว่าเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนป๊าดผีเข้าสิงทุกคนเบลจะไปเอาน้ำมนต์วัดไหนมาสาดผัวผีจังจะได้ออก มันออกแล้วนะผีตัวนั้นเราเดินมาจับมือ ทีนี้พอเราไม่จับ099เดี๋ยวผีเข้าใหม่ค่ะ มันเข้าไปโหลดจัก10องค์มันเข้าโหลดมึงเจอเจ้าแม่เบลเข้าไป เดี๋ยวก็จะโดนไม้หวายฟาดค่ะ บอกเลยค่ะ มันต้องโดนสักทีไม่งั้นมันไม่หยุดค่ะ ผีองค์นี้มันแรงเหลือเกิน ปากดีเหลือเกินผีองค์นี้แล้วมันต้องเจอไม้หวายสำหรับองค์แม่เบลค่ะ ใครอยากได้น้ำมนต์ติดต่อมาเลยนะคะ สาดเลยค่ะ เดี๋ยวเบลก็จะทำให้ผัวแบบจุกๆไปเลยว่ามันต้องมีแบบมีบทเรียนกันบ้างว่าคุณไม่ควรที่จะทำแบบนี้ คุณไม่ควรที่จะมาเล่นตลกกับเบลพูดตบหัวแล้วก็มาลูบหลังไม่ไหวเบลก็ไม่ไหวเหมือนกันทุกคนเบลเหนื่อยที่จะมาต้องมาแบบ อะไรที่จะต้องมาเจอแบบโอ้3 วันดี4 วันป่วยปานคนเม่นบ่มาเว้ยขนาดเบลไม่เป็นประจำเดือนขนาดเบลมีมดลูกเบลยังไม่อารมณ์ขนาดนั้นเลย อันนี้ปานว่าเจ้าของมีมดลูกเนาะก็สิมา3 มื้อดี4 มื้อป่วยเม่นบ่มาเม่นบ่เข้าปวดท้องปวดท้องก็สิมาอันงุดงุดงุดงิดใส่เฮาบ่ไหวค่ะ เมื่อยคือกันเด้อค่ะ นี่แหละเบลถึงว่าทำไมแฟนเก่าเบลเขาถึงแบบ ไปจากเบลโดยที่ไม่ร่ำลาก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าเราเอาแต่ใจป๊าดเราก็มีความรู้สึกนั้นเหมือนกันเหมือนมันเป็นเวรกรรมของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนมันเป็นเวรกรรมของเบลแหละเมื่อก่อนเบลก็เอาแต่ใจอย่างนี้ อะไรก็หงุดหงิดผู้แฟนเก่านี่จากไปโดยไม่ร่ำลาเลยค่ะว่าแบบได้แบบสะอึกสะอื้นพ่อบ้านอยากเจออย่างนั้นไหมคะ แต่ว่าอันนั้นก็คือเราไม่ได้มีลูกด้วยกัน มันค่อนข้างที่จะไปง่าย มันไม่ได้มีปัญหา เพราะตอนนั้นเราก็ยังเด็ก แต่ตอนนี้เรามีลูกด้วยแล้ว มันค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากมากๆทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ตัดสินใจอะไรที่มันสุ่มสี่สุ่มห้าในอารมณ์ที่เบลร้อนๆเบลก็ตัดสินใจเหมือนกันอู้จะไปตอนนี้จะไปให้ได้ แต่ว่าพอคิดดูลึกๆ แล้วเบลก็ยังดึงสติตัวเองกลับมา แล้วก็ นี่แหละ เอาลูกเป็นหลัก แล้วก็ calm down แล้วก็อยู่นิ่งๆก่อนแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ มันไม่เป็นไรหรอกเราสู้ไหวเราต้องสู้ เอาสิ ใครจะชนะไปข้างหนึ่งมึงเจอไม่ไหวไปเทียหนึ่งมึงต้องเราต้องชนะค่ะ เราต้องชนะยังไงเราก็จะไม่แพ้เราเป็นแม่บ้านที่strong แล้วก็สู้มากค่ะ เรายืนเราสู้มาขนาดนี้เราต้องเอาบทเรียนให้มันแบบสะสม ดึกสมุดใจมันจัก10เล่มแล้วจ้ะบทเรียนอันนี้ก็จะ ตาตึงอยู่ในหัวใจพ่อบ้านเลยค่ะ จริงๆ
ก็มัวแต่เม้ามอยกับข้าวเราไปถึงไหนเรากินจนอิ่มเราบาดนี้โอ้ยกับข้าวราดหน้าราดใจก็ทำไม่ยากนะทุกคนหวังว่าทุกคนก็จะทำได้แหละเบลก็เปิดลอกมาในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเนาะใส่ผักทุกอย่างเท่าที่มีค่ะน้องอดินไม่กินราดหน้ากินไม่เป็นเบลก็ทำแกงไก่กับข้าวให้กินเนาะแกงไก่นี่ก็เป็นเมนูที่อิหร่านเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีมีขายตามร้านอาหารใครที่มาเที่ยวอิหร่านก็หวังว่าจะได้กินเมนูนี้เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะทุกคนเป็นแปลกๆเหมือนเรากินปลากระป๋องแต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างจะเป็นไก่กระป๋องมากกว่านะคือมันทำง่ายๆเบลก็มีทำอาหารอิหร่านไว้ใน ช่องของเบลเหมือนกันนะลองไปเลื่อนดูนะใน playlist อย่างเงี้ยมันก็จะมีอาหารอิหร่านอาหารไทยมีหลายอย่างเนาะวันนี้กินข้าวเสร็จก็ว่าจะพาเด็กๆไปเดินเล่นนะทุกคนเบลจะเอาขยะไปทิ้งด้วยลงมาข้างล่างก็คือโอ้ยฟ้าอึมครึมมากเหมือนฝนจะตกแต่ว่าเราก็เดินเอาขยะไปทิ้งก่อนกว่าจะลงมาได้นะทุกคนทั้งรถเข็นแล้วก็จักรยาน เบลเดินลงมา2รอบเอารถเข็นกับจักรยานลงมาก่อนแล้ว ค่อยเอาถังขยะเอาขยะลงมาอีกรอบหนึ่งรอบที่3ก็คือไปอุ้มลูกลงมาค่ะให้น้องอดินยืนเฝ้าน้องอยู่บนบ้านเนาะกว่าจะลงมาได้ป๊าดผิดกันกับผัวงวดนี่ก็คือน้ำหนักก็คือสิลงคักอยู่ค่ะน้ำหนักก็คือจะลงมากแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งกินราดหน้าไปนะคะ <laughs> ลงมา3ขีดผิดกันกับผัวนี่ขึ้นมาหาโลค่ะ ที่ตรงถังขยะของเรามันก็จะอยู่นอกตึกนะทุกคนมันก็จะอยู่บนถนนด้านนอกตึกเนาะบรรยากาศท้องฟ้าอึมครึมโอ้ยสาวๆจะพากันไปไสนอกพุ่นนะ พุ่นนะมีแต่ผู้อ้อๆนะเอาขยะตรงนี้ก็จะมีน้องมูฮัมหมัดมาอยู่แต่ว่าน้องมูฮัมหมัดไม่มาแล้วทุกคนมีแต่พ่อเขามาเก็บขวดเก็บกล่องกระดาษเนาะนี่แหละที่เป็นพวกแผงไข่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปขายนะทุกคน มันก็จะเป็นเหมือนกระดาษใช่ไหมล่ะนี่แหละเบลก็จะเอามาทิ้งตรงนี้ประจำเลยถ้าเป็นพวกเศษกระดาษเบลก็จะแยกออกว่าเวลาพ่อเขามาเนี่ยเขาก็จะได้มาเก็บเอาไง น้องมูฮัมหมัดไปทำงานที่อื่นแล้วไม่มาตรงนี้แล้วทุกคนน้องก็โตแล้วเนาะคนเราก็มีการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนไปในทิศคนละทิศคนละทางเนาะวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ